สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูโทรศัพท์ที่ไม่สามารถโหลดแอปเป๋าตังได้นะคะ อัปเดตตอนนี้แอปเป๋าตังปรับขึ้นเป็น Android สิบจุดศูนย์ ขึ้นไป ไม่ใช่ Android เก้า แล้วนะคะ ต้องมีปฏิบัติการ สิบจุดศูนย์ ขึ้นไปถึงจะสามารถโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย โทรศัพท์ตัวนี้เป็น Android เก้าจุดศูนย์ จะไม่สามารถโหลดแอปกระเป๋าตังได้ นี่นะคะ โทรศัพท์จะแจ้งว่าแอปนี้ใช้งานบนอุปกรณ์ของคุณไม่ได้ ก็คือเราไม่สามารถโหลดแอปเป๋าตังได้นะคะ เรากดออกเลยนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าจอหลัก ออกเลยนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าจอหลัก กดไปที่ตั้งค่า ต่อไปเราจะมาลองอัปเดตเวอร์ชั่นของโทรศัพท์รุ่นนี้กันดู เราก็เข้าไปที่การอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ อันนี้คือซอฟต์แวร์ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ซึ่งไม่สามารถอัปเดตได้อีกนะคะ